ทัพใหญ่เยเมนฝึกจบแล้วรอเคลื่อนลุยกาซากองเรือ CMF เทสหรัฐถอนตัวแล้ว สามสิบ ชาติ เจอเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกหก ค่ะ ที่เว็บไซต์ Top War เขารายงานในพื้นที่ทางตอนเหนือของเยเมน ที่มีชาวชีอะเซดี อาศัยอยู่แล้วก็ควบคุมโดยขบวนการอันซาอัลลอฮ์หรือที่เรียกว่ากลุ่มฮาวซี ได้มีการประกาศระดมพลทั่วไปนั้น ทั้งนี้การเคลื่อนไหวดังกล่าว วางแผนที่จะระดมพลแล้วก็ส่งนักรบไปยังฉนวนกาซาซึ่งพวกเขาจะต่อสู้เคียงข้างขบวนการฮามาสปาเลสไตน์เพื่อต่อสู้กับกองทหารอิสราเอล เปิดตัวไปแล้วทุกจังหวัดเปิดค่ายฝึกอบรม เยาวชนหลายหมื่นคนอาสาเรียนรู้ ทักษะทางการทหาร หลายกลุ่มสำเร็จการศึกษาแล้วในจังหวัดต่างๆของเยเมน ต่อมาค่ะ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกหก Blockdit World Update ก็ออกมาโพสต์ข้อความเปิดเผยถึงกรณีดังกล่าวด้วยว่า ในอดีตสหรัฐเคยเป็นมหาอำนาจโลก ได้ตั้งกองเรือทางทะเลร่วม CMF หนึ่งห้าสาม โดยเกณฑ์บริวารมาประดับบารมี สามสิบเก้า ชาติ โดยมีกองเรือของสหรัฐในบาเรนเป็นหัวโจกคอยเบ่งกล้ามข่มขู่ ในเมื่อสหรัฐประกาศปฏิบัติการ Prosperity Guardian เพื่อปกป้องเรือสินค้าจะส่งของไปอิสราเอลผ่านทะเลแดง จากการโจมตีของกองทัพเยเมน แต่มีชาติที่เสียสันหลังโดนขีปนาวุธต่อต้านเรือเยเมน ก็เลยถอนตัวไปแล้วกว่า สามสิบ ชาติ หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยังคงเหลือที่ส่วนใหญ่เป็นชาวยุโรปอย่างเช่น สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส แคนาดา นอร์เวย์ อิตาลี เนเธอร์แลนด์ บาเรน สเปน แล้วก็เชเชลที่เพิ่งถอนตัวออกไปนะคะ ส่วนออสเตรเลียนั้นก็ให้คำมั่นว่าจะส่งเจ้าหน้าที่ทหารร่วม สิบเอ็ด นาย แต่จะไม่ส่งเรือรบหรือเครื่องบินทหารใดๆค่ะ ซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไม่ได้เป็นสมาชิกกองเรือ CMF หนึ่งห้าสาม ค่ะ แล้วก็ยังเข็ดหลังจากที่ทำสงครามมา เจ็ด ปีกับเยเมน แล้วก็ดันแพ้ย่อยยับ ซึ่งถ้าพวกเขาเข้าร่วมกับสหรัฐอีกครั้ง ก็จะเละเหมือนกับคราวก่อน สหรัฐแพ้ก็จะหนีกลับบ้านตามเดิม สหรัฐฝันเฟื่องด้วยการยึดครองน่านน้ำทะเลเมดิเตอร์เรเนียนผ่านคลองสุเอซอ่าววอควาบา ทะเลแดง อ่าวเอเดนทะเลอาหรับไปจนถึงอ่าวเปอร์เซีย เพื่อขัดขวางระเบียงเศรษฐกิจของจีน สหรัฐก็เลยขัดขวางการหยุดยิงเพื่อมนุษยธรรมในกาซา ก่อนหน้าที่จะเกิดสงคราม น้ำมันกว่า สี่ ล้านบาร์เรลต่อวัน หรือราว สิบเปอร์เซ็นต์ ก๊าซเหลว แอล เอ็น จี แปดเปอร์เซ็นต์ การค้าทางทะเลทั่วโลก สิบสองเปอร์เซ็นต์ การขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลก ต้องเดินเรือผ่านช่องแคบอับเอลมันดาบเยเมน ปัจจุบันเรือคอนเทนเนอร์มากกว่า หนึ่งร้อย ลำ ก็ได้เปลี่ยนเส้นทางอ้อมทวีปแอฟริกา เพิ่มระยะทางไกลขึ้นราว หกพัน ไมล์ทะเล เพื่อไปเอเชีย ยุโรป เพิ่มเวลาส่งสินค้าล่าช้าขึ้น สามถึงสี่ สัปดาห์ เยเมนปิดกั้นเฉพาะเรือที่จะไปยังอิสราเอลเท่านั้น การขนส่งทางทะเลจำนวนมากในทะเลแดงยังคงเปิดกว้างปกติ และกองทัพฮูตีเยเมนยืนยันว่าตนมีขีปนาวุธต่อต้านเรือ โซเฮ และคาลิดอีฟาในระยะทำการ สาม ร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตร สามารถจะจมเรือบรรทุกเครื่องบินแล้วก็เรือพิฆาตรวมถึงขีปนาวุธต่อต้านเรือไฮเปอร์โซนิกความเร็ว แปด มาร์คพิสัย หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร อานซาลูลอห์ มูฮัมหมัด อานบูไคติ ผู้บริหารรัฐบาลเยเมนประกาศค่ะว่าแม้สหรัฐจะระดมกองเรือบริวารมาทั้งโลก แต่ว่าเยเมนจะยังคงปฏิบัติการในทะเลแดงโดยไม่หยุดเว้นแต่ว่าสหรัฐและอิสราเอลจะหยุดการสังหารในกาซา เยเมนจะไม่ละทิ้งความรับผิดชอบการปกป้องผู้ถูกกดขี่ แล้วเยเมนก็ประกาศค่ะว่าจะไม่ยอมให้สหรัฐโจมตีเยเมน แล้วก็หลบหนีการลงโทษ โดยจะมาขอเจรจาจ่ายค่าเสียหายภายหลัง แต่ว่าจะโจมตีสวนทันที โดยมุ่งเป้าไปที่เรือแล้วก็ผลประโยชน์ต่างๆของอเมริกาทางทหารแล้วก็พาณิชย์ค่ะ เตือนชาติในยุโรปแล้วก็อื่นๆด้วยว่าถ้าร่วมกองเรือโจมตีเยเมน จะถูกสวนคืนกำหนดเป้าหมายขีปนาวุธไปยังดินแดนประเทศนั้นๆอย่างรุนแรง ล่าสุดนั้นสื่อสปุตนิกของรัสเซียค่ะรายงานว่ากองทัพเยเมนได้จบการฝึกทหารวัยหนุ่มฉกรรจ์หลักสูตรการระดมพลชุดแรกหลายหมื่นนายทุกจังหวัดทางตอนเหนือของเยเมน เพราะประชาชนเรียกร้องให้ส่งทหารไปช่วยชาวปาเลสไตน์ในกาซาที่ถูกอิสราเอลรุกรานโดยการสนับสนุนจากสหรัฐให้ก่ออาชญากรรม พวกเขาเพียงรอคำสั่งค่ะ ก็สามารถที่จะเคลื่อนทัพทางทหารไปสู้รบที่กาซาได้ทันที คาดว่านะประดาน้ำเยเมนเริ่มจะวางทุ่นระเบิดทะเลคล้ายกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพราะว่าถ้าเรือรบหรือเรือสินค้าโดนเข้าแค่ลูกเดียวเท่านั้นที่ท้องเรือก็จะรั่วแล้วก็เสียการทรงตัวและถึงกับจม เยเมนน่าจะลับลวงพรางค่ะ สร้างเซอร์ไพรส์บางอย่างให้สหรัฐได้กุมขมับ